สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็อนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ราศีมิถุนคือท่านที่ผูกดวงตามเวลาเกิด แล้วมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ ราศีมิถุนถือเป็นราศีปลายธาตุลมนะคะ มีดาวพระพุธซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเป็นดาวประจำตัวค่ะ ก็จะส่งอิทธิพลให้ชาวราศีมิถุน มีความแคล่วคล่องว่องไว เฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ และสติปัญญาที่ดีค่ะ มีความสามารถในการคิด การพูด การอ่าน และการเขียนอีกด้วยค่ะ เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งค่ะ กล้าแสดงออก แล้วก็มักจะเป็นนักคิด นักเขียน นักวิเคราะห์ นักพูด นักร้อง แล้วก็นักวิจัย นักการทูต นักขาย วิทยากร นักข่าว ดีเจ วีเจ รวมไปจนถึง ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีความสามารถในการติดต่อประสานงานสูงค่ะ เป็นคนมีพรสวรรค์ดี หยิบจับทำอะไรได้หลายอย่างในคราวเดียวกันอีกด้วยค่ะ ชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเดินจรร่วมกับดาวอาทิตย์ ซึ่งถือเป็นดวงดาวคู่วิชาการค่ะ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยมีสติปัญญาปราดเปรื่องค่ะ มีความคิดความอ่านที่ล้ำหน้าผู้อื่น เรียนรู้อะไรในเดือนนี้ก็ถือว่าเรียนรู้กันได้อย่างรวดเร็วค่ะ แม้สิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เมื่อหยิบจับทำเนี่ยก็จะทำได้อย่างคล่องแคล่วเลยล่ะค่ะ ชาวราศีมิถุนในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามค่ะ มีโอกาสได้กินของดีของอร่อย ได้ดูหนังฟังเพลง ชมการละเล่น หรือโชว์ที่ตระการตา อันเป็นที่รื่นรมในหัวใจเลยล่ะค่ะ ความสุขที่จรเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้กับชาวราศีมิถุนเนี่ยเจริญอาหารมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ก็มีเกณฑ์ให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างสวิงนะคะ ประเดี๋ยวขึ้นประเดี๋ยวลงตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ โดยในช่วงหนึ่งปีเศษๆที่ผ่านมานี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยก็มักจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปค่ะ บางคนก็ผอมลงไปมากเลย บางคนก็อ้วนเพิ่มขึ้นมามากเลย บางคนในถึงขั้นต้องเข้าคอร์สลดความอ้วนกันเลยนะคะ ดังนั้นในเดือนสิงหาคมเนี้ยสำหรับท่านที่เข้าคอร์สลดความอ้วนเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังอาการหิวบ่อยจนเกิดอาการโยโย่เอาไว้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ กิจกรรมการงานค่ะ กิจกรรมการงานในเดือนสิงหาคมของชาวราศีมิถุนนี่นะคะ การงานถือว่าราบรื่นค่ะ ท่านจะได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่ แล้วก็จากผู้คนที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกทั้งสติปัญญาของท่านในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย ก็จะปราดเปรื่องเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ ท่านจะจดจำในเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี เวลามีปัญหาด้านการงานเข้ามาเนี่ย ท่านก็จะแก้ไขด้วยปฏิภาณไหวพริบและเชาวน์ปัญญาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ งานที่ดูเหมือนจะพลาดนะคะ ก็มีเกณฑ์ส้มหล่นได้แบบฟลุกๆอีกเช่นกันค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจด้านอาหารนะคะ แล้วก็ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การขนส่ง ธุรกิจที่ต้องติดต่อประสานงาน งาน organize ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ เรามาดูในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ก็เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย เหมือนมีแสงสว่างส่องนำทางในเรือนกระเป๋าสตางค์ของชาวราศีมิถุนนะคะ ก็จะส่งผลให้ในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นค่ะ มีโอกาสในการหาประโยชน์ได้กว้างขวางมากขึ้น ที่ดูเหมือนจะติดขัด ก็เหมือนจะมีพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือได้ทันท่วงที ท่านจะได้รับการเกื้อกูลจากผู้ใหญ่ใจดีและบุคคลที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างนะคะ เรื่องรักๆใคร่ๆของชาวราศีมิถุนค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ สุภาพสตรีเนี่ยให้ระวังภัยจากเพศตรงข้ามนะคะ ให้ระวังภัยจากเฒ่าหัวงูทั้งหลาย หรือว่าพวกที่เป็นซาตานในคราบของเทพบุตรมาหลอกฟันนะคะ ก็ทำให้คุณเปลืองตัวเปลืองใจได้ด้วย ส่วนสุภาพบุรุษนะคะ ก็ให้ระวังภัยจากเยาวชนที่อายุไม่ถึงยี่สิบนะคะ ในเดือนนี้หากท่านต้องมีความสัมพันธ์อะไรกับใครแล้วก็แนะนำว่าให้ดูบัตรประชาชนของเขาก่อนเลยนะคะ ว่าเขายังเป็นเยาวชนอยู่หรือเปล่า มิฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะโดนแบล็กเมย์ให้เกิดเป็นปัญหาคดีความหรือว่าคดีพรากผู้เยาว์อะไรได้ด้วยค่ะ ก็ระวังระวังเอาไว้บ้างนะคะ ชาวราศีมิถุนเนาะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ท่านจะมีโอกาสพาคู่ของท่านไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงาม พาไปดูหนังฟังเพลง ร้องคาราโอเกะ หรือว่าตระเวนไปหาของดีของอร่อยรับประทานกัน ซึ่งก็ถือเป็นช่วงเวลาวันชื่นคืนสุขสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ในเกณฑ์ของเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์เดินทางบ่อยครั้งเลยค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยดูแลในเรื่องของแมสและก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้ดีนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยยังมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย รวมถึงเกณฑ์อุบัติเหตุอุบัติภัยค่ะ ก็ขอให้มีสติระมัดระวังรอบคอบในการขับขี่ยวดยานพาหนะให้ดีนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมิถุนบ้างค่ะ เรื่องโชคลาภเนี่ยท่านจะมีโชคลาภนะคะสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะได้ก้อนใหญ่เลย ซึ่งก็จะเป็นไปตามวาสนาบารมีเฉพาะเฉพาะตัวของเฉพาะตัวบุคคลเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ให้ลองหยิบบิลใบแจ้งหนี้ บิลค่าน้ำค่าไฟหรือว่าบิลบัตรเครดิตนะคะ ในเดือนล่าสุดเนี่ยเอามาลองพิจารณาดู ถ้าตัวเลขในบิลดังกล่าว ตัวเลขไหนมันสะดุดตาของท่านหรือว่ามันถูกใจเป็นพิเศษเนี่ย สามารถนำมาซื้อเลขได้เลยนะคะ เรามาดูเคล็ดเสริมโชคเสริมลาภของชาวราศีมิถุนกันบ้างค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ในวันหวยออกเนี่ย ขอให้ท่านหาของดีของอร่อยรับประทานให้อิ่มหนำสำราญใจก่อนเลยค่ะ หรือว่าจะหาเพลงหรือว่าดนตรีเพราะๆฟังก่อนนะคะ ก่อนช่วงเวลาหวยออกนั่นแหละค่ะ คือพยายามทำตัวให้อารมณ์ดีที่สุดนั่นเอง ก็ช่วงเวลาหวยออกเนี่ย ตอนจังหวะที่เราจะรู้เลขเด็ดๆเนาะว่าเป็นเลขท้ายสองตัวสามตัวหรือว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่วงราวๆประมาณสักบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีก็เอาเป็นว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายสามกว่าๆไปเนี่ยท่านก็ หาของดีของอร่อยมารับประทานหรือว่าจะหาเพลงฟังฟังดนตรีเพราะๆเอาให้มันอิ่มหนำสำราญแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะคะทำตัวให้อารมณ์ดีที่สุดค่ะเพื่อรอโชคลาภของท่านนะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนโชคดีมีความสุขนะคะขอให้ท่านหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็ได้รับฟลุกฟลุกตลอดทั้งเดือนเลยนะคะลาภตัวไหนที่เป็นลาภฟลุกเนี่ยก็ขออวยพรให้ท่านได้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อาจารย์กบก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเตือนให้ท่านไม่พลาดในคลิปถัดๆไปของอาจารย์กบนะคะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการให้กบเนี่ยได้มีโอกาสผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ฟังกันจนจบคลิปเลยนะคะขอบคุณค่ะ